สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 เดือนตุลาคม พุทธศักราช 2564 ครับ มื้อนี้ครูมวลชน มาเอางัวควายเข้าคอกนะครับ มาเกียเป็ดเกียไก่เกียงัวเกียควายเฮานะครับ มื้อนี้เอาควายบ่เคยซื้อควายครับ เอาควายมาเลี้ยงอยากได้ควายมาเลี้ยงก็เลยไปเอามา แล้วเพิ่นให้มาหมดทั้ง3ตัวนะครับ แม่ แล้วก็นี่ตัวนี้ลูกตัวหนึ่งลูกเถิกนะครับนั่นลูก ตัวที่สองก็ลูกแม่ ลูกเถิกประมาณสูงประมาณ135นะครับ เบิ่งกันได้พี่น้อง ฝากนายฮ้อยเด้อบอกผมเนี่ยว่าประมาณราคาเท่าไหร่นี่ เอาน้ำเพิ่นมาเพิ่นให้มาหมดเลยไปอยากเลี้ยงควาย บ่ทันรู้จักว่าสิให้เพิ่นจักบาทอยู่นี่ นี่ลูกมันครับลูกประมาณสูง120นะครับลูกแม่ นี่ครับแม่มัน แม่สูง104ครับ4แน่ๆนี่ล่ะ ใหญ่หนา เงินนะ นมกับนมสี่เต่า อันนี้บ่รู้จักนะครับควายปล่อยถง ก็เลยบ่จักมันมาอีกไปนี่ เลยบ่แน่ใจนะครับเพิ่นก็บ่แน่ใจคือกัน ควายปล่อยเป็นฝูงไปนะครับ ลุกกันนะเฒ่า ลุกกันน่ะละ ลุกกันนะโซ่โตเนี่ย โซ่จังหวัดได้ลูก ลูกโซ่จังหวัดเนี่ย เดี๋ยวนอนเราบ่อยากโชว์ติ ลูกแม่ครับลูกตัวที่สอง นี่ลูกตัวแรก ฝากตอนนายฮ้อยควายในเด้อ บอกนะ แสดงความคิดให้ผมฟังนะ จะได้ใจเพิ่นจักบาทพอดี ขึ้นฮอดแฟน นายฮ้อยครับบ่ได้ไปตลาดโดนแล้วตั้งแต่โควิดมา ลำปีจะกินมาอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสบายดี